สวัสดีครับวันนี้เรียนเรื่องทฤษฎีจลน์ของแก๊สนะครับ เนื่องจาก แก๊สมันมีอนุภาคขนาดเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราศึกษาเนี่ยเราต้องสมมุติมันขึ้นมา เราไม่สามารถจะไปถ่ายวิดีโอใกล้ๆมันได้นะ ทีนี้ใน โอเค ในแก๊สนะครับ ในช่องเล็กๆ สมมุติอย่างนี้เขียนอย่างนี้แล้วกันนะครับนะ ให้แก๊สมันเคลื่อนที่จากด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่ง กระท้อนกลับมาอย่างนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นการเคลื่อนที่ของมันใช่ไหมครับ v เท่ากับอะไร s ส่วน t ใช่ไหมครูให้ตัวนี้เป็นx แล้วกันนะครับ ด้านนี้เป็น x แล้วกัน เพราะฉะนั้น v เท่ากับ ไปกลับเนาะเวลาในการสะท้อนหนึ่งครั้งคิดเป็นการเวลาที่ใช้ในการสะท้อนก็ s ส่วน t ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น v เท่ากับอะไร ไปกลับก็ 2x ส่วนด้วย t ถูกป่ะครับ นี้นะ 2x ส่วน t ทีนี้ เรื่องในเรื่องการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมใช่ไหมครับ F มันเกิดจากอะไร เกิด มันคืออะไรครับ การเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมใช่ไหม M delta mv ใช่ไหมครับ ส่วนด้วย t ใช่ไหมต่อหนึ่งหน่วยเวลาใช่ไหมอันนี้คือแรงใช่ไหม ถ้าการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมเนี่ยคือไปแล้วกลับถูกป่ะ ถ้าไปแล้วกลับ เนื่องจากสมมุติว่า ไปนะครับ สมมุติด้านขวาเป็นบวกแล้วกัน ด้านซ้ายเป็นลบนะครับ ขวาเป็นบวกซ้ายเป็นลบนะครับตามปกติสมมติวัตถุเคลื่อนที่ไปแล้วตกกระทบใช่ไหมครับโมเมนตัมตอนเข้าเนี่ยมันมีลักษณะเป็นลบนะ mv อันนี้ตอนเข้านะ ตอนออก mv ไปทางขวาเป็นบวกถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น การเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมเนี่ย มันคือเอาmv 2ลบ mv 1ถูกไหม mv 2ลบ mv 1เพราะฉะนั้น mv 2เนี่ยคือตอนออก mv ลบด้วยลบ mv 1ถูกป่ะ นะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันจะได้อะไรครับ2 mv ถูกไหมอันนี้การเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมถูกป่ะ โอเคผมก็เอา2อันนั้นมารวมกัน นี่คือการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมนะครับ นี่นะ delta m เท่ากับ2 mv นะครับ t ตัวนี้นะครับ เราแก้สมการ t มันคือ2อะไร 2x ส่วนด้วยอะไร v ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น f เท่ากับอะไร delta m ก็คือ2 mv ใช่ไหมครับ หารด้วย t ก็คือ 2x ส่วนด้วย v ถูกไหมทำไปทำมาเนี่ย f มันจะเท่ากับอะไร2ต่อ2ทิ้งเหลืออะไรครับ mv ส่วนด้วย x mv กำลัง2ส่วน x อย่างนี้ถูกไหม ทีนี้ เนื่องจากว่า อันนี้คือ x ตัวเดียวถูกไหม x ตัวเดียวของอนุภาคตัวเดียว ถ้า x หลายๆตัวนะครับอนุภาคหลายๆตัว ผมก็จะเป็นf มันก็จะเป็น n ถูกไหมอันนี้คือ n บวกเข้าไปนะ v ตัวเนี้ยเนี่ยคือ ถ้ามันเป็นตัวเดียวไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นหลายตัวเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากนะครับครูเขียนเป็น v เฉลี่ยอย่างนี้แล้วกันนะครับ m แล้วมี x อยู่ตรงนี้นะอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะx นะครับ สมมุติ v เนี่ยมันเป็นด้าน x เนาะเป็น v ด้าน x ครูให้เป็น vx นะครับ อย่างนี้นะ vx นะ เนื่องจากเดี๋ยวนะครับ เนื่องจากสมมุติว่า ความเร็วของวัตถุไหนก็แล้วแต่ความเร็วที่เป็นเชิงพลังงานเวกเตอร์เนี่ยนะครับ มันเป็นสมมติเป็น3มิติอย่างนี้ใช่ไหม นะ3มิติอย่างนี้ปกติเนี่ย เราเรียนมา2มิติใช่ไหมครับนะv รวมถือ square root เลยครับ vx กำลัง2บวกกับ vy กำลัง2ใช่ป่ะ ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้มันมี3มิตินะครับทั่วไปมันมี3มิติ การเคลื่อนที่โดยทั่วไปมันมี3มิติมันไม่เหมือนทฤษฎีนะครับไม่ทฤษฎีของเราเนี่ยมันเป็น2มิติเนี่ยที่เราเรียนมาเนาะ มี x กับ y นะครับอันนี้ x นะอันนี้ vy นะครับนี้แล้วกันอันนี้มีอันนี้คือ vz นะครับ vz ไง ปกติถ้า vx vy มันคือถ้า v ปกติเนี่ยมันแตกมาเป็น vx แตกเป็น vy ใช่ไหม แต่ v จริงๆมันคือจากนี่นะครับจากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้ายยิ่งมันแตกเป็น vx vy vz 3ตัวถ้าเราเขียนเส้นทแยงมุมของกล่องก็จะเป็นอย่างนี้ถูกไหมครับเป็นนี้นะ มันก็เกิดจาก vx กำลัง2บวก vy กำลัง2บวกกับ vz กำลัง2เพราะฉะนั้น v รวมใน3มิติมันคือต้องบวก vz เข้าไปตัวนี้นะครับ เนี่ยลักษณะแบบนี้นะครับ สมมุติว่า ไอ้3ตัวเนี่ยนะครับ vx vy vz มันเท่ากันสมมติครับนะ vx เท่ากับ vy เท่ากับ vz นะมันเท่ากันเพราะฉะนั้นไอ้3ตัวนี้เท่ากันนะครูให้ vx เป็นตัวยืนพื้นเลยนะครับ แทน vy ด้วย vx แทน vz ด้วย vx เพราะฉะนั้นก็จะเป็น vx 3ตัว v รวมก็จะเป็นอะไรครับ square root ของอะไร 3vx กำลัง2ถูกไหมเพราะฉะนั้น v รวมตัวเนี้ยนี่ v รวมตัวเนี้ย มันก็จะเป็นอะไรครับ เนี่ยก็จะเป็นอะไรอ่ะ คือจริงๆถ้าอ่านดูไม่เข้าใจนะครับต้องเรียนกลับสามารถย้อนกลับมาดูใหม่อีกทีได้นะครับ มันดีตรงที่มันเป็นวิดีโอเงี้ยนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อตะกี้นะครับเมื่อตะกี้นะ พลิกกลับไปดูเป็นอะไรครับเป็น3นี่ยกกำลังสองสองข้างมันก็จะเป็นอะไรครับ v รวม ใช่ไหมครับ v รวมเท่ากับ v 3 vx อย่างนี้ถูกไหมครับอันนี้กำลังสองยกกำลังสองคู่ถูกไหมอัน vx เท่ากับอะไรครับ เศษ1ส่วน3 v รวมใช่ไหมครับ v รวมอย่างนี้เราก็แทนกับ v รวมลงไปนะแทนกับ vx ลงไปเมื่อกี้นะครับ vx กำลังสองเมื่อกี้ f เท่ากับอะไรนะเมื่อกี้ f เท่ากับ n แป๊บนึงนะ ผมก็ n m vx กำลังสองใช่ไหม นี่ นะครับเป็น n m ส่วนด้วย x v vx คือเศษ1ส่วน3เนี่ยเอาเศษ1ส่วน3เขียนข้างหน้านะครับอันนี้เป็น v อะไร v อย่างนี้นะครับv รวมอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นบาร์ด้วยถูกไหมเพราะมันคือรวมหลายๆตัวถูกไหม f ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะเนื่องจากตัวนี้ เนื่องจาก x ตัวเนี้ยมันเป็นความยาวของ พื้นที่ มันเป็นความยาวของการกระแทกใช่ไหมครับนะถ้ามันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมปั๊บเนี่ยนะครับรูปนี้นะ สมมติรูปนี้นะครับเห็นไหมรูปตรงนี้นะครับ อันนี้คือ L คือ ความยาวที่มันกระแทกเข้าไป ถ้าด้านนี้มันเป็นสี่เหลี่ยมมันเป็นพื้นที่ตรงนี้ถูกไหมครับผมให้เป็น A แล้วกันนะครับ A ตัวนี้นะเพราะฉะนั้นแรงที่กระทำกับผนังตรงนี้ เราหาได้ว่ามันเป็นเท่านี้ถูกไหม ถ้าครูเอา A หารตลอดนะครับสมมติเรา A หารตลอดนะ A หารตลอดตรงนี้นะครับเอา A หารตลอด F ต่อ A ก็คืออะไรมันคือความดันถูกไหมครับ x คูณ A x คูณ A ความยาวคูณพื้นที่ถูกไหมครับกลับไปดูเมื่อกี้ นะครับ ความยาวคูณพื้นที่ไหมความยาวคูณพื้นที่ตรงนี้ มันก็คือปริมาตรถูกป่ะครับปริมาตรถูกไหมความยาวคูณพื้นที่ความยาวคูณพื้นที่มันเป็นปริมาตรนะ พอนี้มันจะกลายเป็นอะไรครับเศษ1ส่วน3ใช่ไหมครับ n m v กำลังสองอันนี้เป็น v bar นะครับส่วนด้วยปริมาตร ย้ายขึ้นมาคูณเป็น pv เท่ากับอะไรครับ เศษ1ส่วน3 n m v กำลังสองบาร์ถูกไหมครับนะ เนี่ยจากตัวนี้อาจจะต่อยอดไปได้เป็นว่า m pv เท่ากับ nrt ใช่ไหมเพราะฉะนั้น pv ตัวนี้เท่ากับ nrt หรือ nkbt ถูกไหมครับเท่ากับเศษ1ส่วน3 n mv กำลังสองบาร์ โอเคนะครับ